สวัสดีค่ะ มาดูราคาทองคำกับกี้นะคะ วันนี้วันที่ สี่ November นะ เปิดสัปดาห์มาใหม่นะคะ มาดูราคาที่ Time Frame Weekly ก่อน Time Frame Weekly ไม่มีขอบข้างบนเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าด้านล่างสุดนะคะ ที่ดูจะเป็นกรอบล่างของเขาตอนนี้อยู่ที่ สองหกแปดห้าจุดสี่หก นะคะ <coughs> ส่วนด้านบนก็คือเป็น all time high ใหม่ล่าสุด แล้วก็ถ้าไปต่อเนี่ย สุดระยะสวิงที่ไหนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวขอส่องหน่อย วันนี้นะครับ ขอบบนสุดระยะสวิงของเรานั้นอยู่แถวๆนี้นะ อึชืบ สองแปดสี่หก นะครับ แต่ว่าไกลมาก เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วกรอบราคาใหญ่ๆของเขาตอนนี้อยู่ระหว่าง สองแปดสี่หก กับ สองหกแปดห้า โอ้โห เยอะอยู่ หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน จุดประมาณนี้นะคะ แต่อันนี้เป็นภาพรวมใหญ่นะครับ อยู่ตรงกลาง channel พอดีหรือเปล่า ก็อยู่ชิดข้างล่างมากกว่าข้างบนนะ โดยรวมแล้วนะ โอเค แรงซื้อแรงขายล่ะ แรงซื้อพักตัวแรง แรงขายก็ไม่มี ไปดู time frame ย่อยกว่านี้ วันนี้ Channel Daily นะคะ เซตกรอบอยู่ระหว่าง สองเจ็ดแปดเก้าจุดเก้าหก กับ สองเจ็ดศูนย์แปดจุดหกเก้า นะคะ ชิดข้างล่างมากกว่า วันนี้จะมีแรงโน้มถ่วงดึงลงมาหรือเปล่า เดี๋ยวมาลุ้นกันนะ แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วก็ถ้าเป็นทางเทคนิคก็เชียร์ เชียร์ให้มา test ข้างล่าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ วันที่ห้า เป็นวันเลือกตั้งประธานาธิบดี สหรัฐอเมริกา เพราะฉะนั้นราคาอาจจะผันผวนได้นะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ดูใน Channel ราคาของ Daily ก่อน หรือว่าถ้าหลุดระดับลงไปจาก Channel Daily ข้างล่างไปไหนต่อได้ หรือว่าขึ้นไปข้างบนไปไหนต่อได้ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเอ่อช่วงเลือกตั้งมันก็จะราคามันจะผันผวนทั้งตลาด มันไม่ใช่แค่ราคาทองคำอย่างเดียว ทุกสินทรัพย์อะที่โดยเฉพาะสินทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับสกุลเงินดอลลาร์ Channel ของ Daily นะอยู่ที่ประมาณเอ่อ แปดพัน กว่าจุดนะคะ ชิดข้างล่างมากกว่านะ วันนี้มาลุ้นกันว่ามีโอกาสเทลงมา test ข้างล่างหรือเปล่า แรงซื้อแรงขายวันนี้นะคะ แรงซื้อพักตัวแรงมาก แรงขายตั้งเขามาเล็กๆ แต่ก็เล็กจริงๆ <laughs> โอเคนะ ก็คือไม่ยังไม่มีแรงซื้อเพิ่มขึ้น แต่ว่าถ้าไม่มีอะไรกระตุ้นก็อาจจะแบบ วิ่ง sideway อยู่ในกรอบแคบๆ หรือว่าอาจจะแบบมีแอบเทขายทำกำไรเป็นระยะได้นะ ทุกคนประมาณนี้นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ใครจะได้เป็นประธานาธิบดีนะก็ไปติดตามผลโหวตเอาเองนะคะ เชียร์ใครก็ไป ไปลุ้นข้างคนนั้นละกันอะไรอย่างนี้อ่ะมาดู สี่ ชั่วโมงนะคะ สี่ ชั่วโมงวันนี้เซตอยู่ระหว่าง สองเจ็ดหกสองจุดหนึ่งสี่ กับ สองเจ็ดสามศูนย์ นะคะ ก็ไอ้ตรงเนี้ย สองเจ็ดสามศูนย์ เนี่ย test อยู่หลายรอบอยู่ทีเดียวยังไม่ยังไม่ทะลุนะ ครั้งแรกครั้งที่สองกำลังจะจ่อทำครั้งที่สาม แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นนะคะใน time frame สี่ชั่วโมงก็คือราคาอยู่ใต้ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แล้ว ถ้าหลุด support นี้ก็หมายความว่ามีโอกาสไป แอล เอ็ม เอ สองร้อย นั่นเองนะคะ ถ้าไป แอล เอ็ม เอ สองร้อย เลเวลถัดไปของ support สำคัญก็เป็นตรงนี้เลยนะคะ สองเจ็ดศูนย์แปดจุดหกเก้า ซึ่งเป็นบริเวณที่เอ่อ แอล เอ็ม เอ สองร้อย มีโอกาสขึ้นมา test เนาะ และสุดระยะสวิงข้างล่างวันนี้สุดอยู่ที่บริเวณราคา สองหกเก้าเจ็ดจุดหนึ่งแปด นะครับ ถ้าลงมากกว่าสุดระยะสวิงก็มานี้เลยนะ สองหกแปดห้าจุดสี่หก นะ ที่เคยเป็นแนวต้านเก่าของระดับ weekly ตอนนี้จะ turn มาเป็น support นะครับ <coughs> โอเค ทีนี้เห็นภาพรวมแล้วอยู่ระหว่าง อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ไป แอล เอ็ม เอ สองร้อย ใช่ไหม แต่ณจุดๆนี้ก็ติด support เนี้ยจังเลย ไม่หลุดสักทีเนี่ย <laughs> มีโอกาสหลุดหรือเปล่า หรือว่าถ้าเด้งขึ้นเนี่ยไม่ควรผ่านตรงไหนมันถึงจะลงได้ หรือว่าถ้าผ่านตรงนี้แล้วมันก็จะขึ้นก่อนอะไรอย่างงี้ อ่ะ ไปดูกัน เอช หนึ่ง ตอนนี้นะคะอยู่ Set Channel อยู่ระหว่าง สองเจ็ดสี่สี่ กับ สองเจ็ดสองหนึ่ง นะ ก็ยังอยู่ใต้ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ กับ แอล เอ็ม เอ สองร้อย อยู่นะคะ ก็คือฝั่งขาลงยังคงดูได้เปรียบอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นแนวต้านใกล้สุดตอนนี้คือตรงนี้นะคะ สองเจ็ดสี่สี่ นะคะ ถัดขึ้นมาอีกก็จะเป็นตรงนี้กรอบเดิมของ Time Frame สี่ ชั่วโมงนะคะ สองเจ็ดหกสองจุดหนึ่งสอง แต่ถ้าปีน สี่ ชั่วโมงได้นะ ถึงจะมีโอกาสไปเลเวลถัดไปของ resistance นะคะ ก็คือบริเวณตรงนี้ สองเจ็ดเจ็ดศูนย์ และวันนี้สุดระยะสวิงรายวันด้านบนนั้นสุดอยู่แถวบริเวณ สองเจ็ดแปดเก้า ถึง สองเจ็ดเก้าศูนย์ นะคะ ซึ่ง สองเจ็ดแปดเก้า เป็น all time high โอเค สุดระยะสวิงข้างบนแถวโซนนี้นะ ทีนี้ไปดูกันต่อใน time frame ย่อยกว่านี้ว่าวันนี้นี่มีโอกาส rebound ตัวสูงขึ้นหรือว่าจะเทขายทำกำไรก่อน time frame สี่ ชั่วโมงไอ้ time frame เอ็ม สิบห้า วันนี้ก็ราคานะคะยังคงถูกกดอยู่ลงใต้ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะคะ ซึ่งโดยภาพรวมแล้วก็มองว่าฝั่งขาลงยังดูได้เปรียบนะทุกคน เพราะว่า เหมือนกับแรงซื้อมันไม่มีเลยสัก time frame นะแต่ โอกาสที่เหล่านักลงทุนจะ เขาเรียกว่านั่งรอดูข้างสนามหรือว่าแอบเทขายทำกำไรอ่ะก็มีเหมือนกันนั่นเองเนาะแล้ววันนี้เพิ่งเป็นวันจันทร์ด้วยข่าวในตารางยังไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นความเคลื่อนไหวน่าจะเริ่มวันพรุ่งนี้นะเพราะว่าวันที่ห้า บ้านเราเป็นวันที่ห้าเนาะ วันที่ห้าบ้านเขา บ้านเราวันที่ห้าก่อน นั่นแหละมันก็นะต้องระมัดระวังตั้งแต่ วันที่ห้าของบ้านเราก่อนนะเรามาก่อนนะ <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะเขาก็จะเริ่มเริ่มเลือกตั้งกันแล้วอะไรอย่างนี้นะคะก็ระมัดระวังในการเทรดหน่อยก็ดี ใครเสี่ยงพอร์ตจะแตกนี่เติมเงินเข้าไปรอเลยนะทุกคนอย่ารอให้แบบเอ้ยสถานการณ์แย่แล้วค่อยไปเติมเดี๋ยวแบบเติมไม่ทันอะไรอย่างนี้นะคะหรือว่าใครแก้ไม้เป็น hedging เป็นทำเลยหรือใครเคลียร์ position ได้เคลียร์ดีกว่าประมาณนี้นะ <laughs> ไม่ได้ขู่ โอเคนะเพราะว่ามันก็มันทุกปีนั่นแหละที่มีการเลือกตั้งประมาณนี้นะครับ แต่ภาพรวมโครงสร้างทางเทคนิคเองนะคะวันนี้ถ้ายังไง rebound ขึ้นแล้วไปไม่ไม่พ้นโซนนี้เนาะสองเจ็ดสี่สี่ถึงสองเจ็ดห้าศูนย์ มันก็มีโอกาสที่จะ ลงไป test ข้างล่างมากกว่า ก็คือสี่ชั่วโมงอ่ะมีโอกาสตบหลุด support สองเจ็ดสามศูนย์ได้นั่นเองนะคะถ้าลงไปได้ก็เช็คทีละ level ของ support ที่บอกไปแล้วแล้วก็ ถ้าเป็นเทรดรายวันเราก็ดูแค่สุดระยะสวิงรายวันเนาะโอเค เพราะฉะนั้นจุดวัดใจวันนี้คือโซนนี้นะคะสองเจ็ดสี่สี่ถึงสองเจ็ดห้าศูนย์นะคะ แต่ถ้ายืนบริเวณนี้ได้นี่ก็อาจจะแบบอยากสร้าง balance ฝั่งข้างบนก่อนเล็กๆน้อยๆอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ว่าพอข่าวเลือกตั้งจะมานี่กี้ก็เชื่อว่า ทุกคนน่าจะแบบนั่งทับมือกันหรือว่า ราคามันสูงไปหน่อยก็เทขายทำกำไรหน่อยดีกว่าอะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะอะไรทำนองนี้นะ เพราะฉะนั้นนะครับก็ตามที่บอกนั่นแหละแล้วก็ใครที่ถนัดการเทรดข่าวก็รอเทรดข่าวเลือกตั้งพรุ่งนี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย